มาดูวิธีการสั่งอาหารของเจ้าลิเตอร์ มันจะนั่งชะเง้อมอง เข้าไปข้างในบ้านก่อน พอสักพักแล้วมันก็ ไปเที่ยวเดินเตะเตะอยู่ แต่พอมันได้ยินเสียงขยับกระมังอาหารมันเท่านั้นมันไปจวดเลย แล้วก็มานั่งรอเหมือนเดิม ตรงหน้าประตูบ้าน ดูว่า เมื่อไหร่เนาะเจ้านายคนไหน จะตักอาหารมาให้มันสักที นั่งมองมองมอง เริ่มได้ยินเสียงละ เสียงกระมัง เสียงการตักอาหาร ใจชื้นขึ้นมาละ เจ้าหมาตลกตัวนี้ไม่เบา มันชอบเล่น แต่มันก็เล่นแรงเพราะด้วยตัวมันใหญ่ นี่ นินทามันมันก็นั่งฟัง ดูดูดู เจ้าลิเตอร์ นั่งเงียบนะไม่มีการเห่า นั่งรอ ด้วยความกระวนกระวาย เจ้านายตักหรือยังวะนี่ ดูแล้วดูอีก ชะโงกมอง จวนได้กินแล้วมั้ง ดูดู มันดูไปมันก็ดูตลกดีนะ ชะโงกมองวิธีการสั่งอาหารของมัน ได้เวลาแล้วมันจะมาชะโงก ถ้าวันไหนเจ้านายช้า มีการเควียงเควียงกระมังเป็นหน้าประตูเพื่อบอกว่า เอ้า นี่ภาชนะใส่อาหาร มันเอามาเควียง วางไว้ตรง มันคือมันหิ้วไม่ได้แบบคนนะมันก็ใช้ปากคาบมา เสร็จแล้วมันก็ใช้ปากแกว่งและ มองว่าที่กระแทกกับประตูหน้าบ้านเพื่อเป็นสัญญาณว่าถึงเวลาอาหารของหนูแล้วนะ เจ้านายรู้หรือยังหรือว่าลืมไป ตอนนี้ เขาก็ ให้มันนั่งรอ เอาอาหาร ดูท่านั่งรอ อืม กินแล้วนะ ก็หลายคนก็สั่ง ให้ทำ เหมือนให้มีระเบียบเรียบร้อย แต่เตอร์คิดว่าเตอร์ขอกินก่อนนะ เดี๋ยวจะทำตามคำสั่งทีหลัง เลี้ยงมันก็เอ็นดูมันอยู่ ตัวมันใหญ่มันเลยดูเหมือนดุดันน่ากลัว แต่จริงๆแล้ว มันค่อนข้างใจดี แต่มันก็เล่นแรง เพราะด้วยมันชอบ มันชอบเล่นน่ะ มันอยากมีเพื่อนเล่น มันจะเล่นกับทุกคนแหละ แต่ว่าการเล่นของมันเนี่ยค่อนข้างจะแรงด้วยแรงของมันตัวมันใหญ่ มันสนุก แต่เวลาเราเล่นด้วยคนเล่นกับมันบางทีก็ไม่สนุก เป็นรอยข่วนรอยขีด แล้วเล็บมันคม เจ้าเตอร์เนี่ยเขาเป็นหมา เรียกเจ้าเตอร์เจ้าเตอร์เขาชื่อเจ้าริตเตอร์ เจ้าริตเตอร์เนี่ยเขาเป็นหมาพันธุ์ลาบราดอร์ เออเราก็ไม่รู้ว่ามันพันธุ์แท้หรือพันธุ์ผสม แต่ว่าเอามาเลี้ยงแล้วเลี้ยงตั้งแต่สามเดือนจนตัวใหญ่ขนาดเนี้ย ก็เหมือนเป็นสมาชิก หน่วยหนึ่งของครอบครัว นี่ได้ยินเสียงแมวละไปอีกแล้ว ไปดู แต่ว่าช่วงเนี้ย ลิเตอร์นี่ยืดขาแล้วสงสัยจะหาที่นอน กินดูไปได้นิดเดียวเอง พักนี้อากาศมันร้อน เจ้าเตอร์นี่กินอาหารนิดเดียวเอง สงสัยมันก็คงเหมือนคนนะ เพราะว่าพออาหารพออากาศร้อนหน่อย ก็กินอาหารไม่ค่อยอร่อย แล้วก็ กินได้นิดเดียว แล้วก็ทิ้งไปสักพักหนึ่ง เมื่อมีความรู้สึกหิวก็จะย้อนกลับมากินใหม่ ไอ้ตรงที่ตั้งภาชนะของมันนี้ก็เลยต้องหล่อด้วยน้ำมัน เพื่อว่าเวลา มันย้อนกลับมากินใหม่ มดจะได้ไม่ขึ้น ถ้าเกิดว่าเราไม่หล่อไว้เนี่ย ตรงที่ตั้งอาหารของมันเนี่ย มดมาขึ้น เจ้าเจ้าริเตอร์ก็จะกลับมากินใหม่ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวมดกัดปากมัน มดเนี่ยตัวเป็นมดเอเขาเรียกอะไร มดตัวตัวที่มันกัด คันๆแสบๆทั้งนั้นเลย สงสารเขาก็เลยเอามาหล่อ บางครั้งดูๆไปก็ตลกดี
ฮะ นินทาว่าเตอร์ตลกเหรอ
ชีวิตแบ่งปันกันนะ ชอบเตอร์ละเซ่ มองเตอร์เนี่ย ขอบคุณนะครับ ที่แวะมารับชม วิดีโอของเตอร์ แล้วอย่าลืมกด ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้านายเตอร์ด้วยนะครับ สังวาลย์ชอบเล่าคือเจ้านายของเตอร์เอง และถ้าคุณชอบก็กด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ และขอให้มีความสุขกับการชมวิดีโอ บ๊ายบาย